มื้อเช้า มาสำบายดีพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนมื้อนี้ พ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือกัน คือเก่าแล้วพี่น้อง มากับเมนู กุ้งโคโยตี้ กุ้งเต้น ก้อยกุ้งมา เว้าหลายลุยละ กับข้าวเช้ามื้อนี้ละ ก้อยกุ้งพี่น้อง ผักสะระแหน่งามๆ หรือผักดับเบิลมิ้นท์ กระโดนน้ำ กุ้งสดๆ ใส่มื้อเช้า ผักหน้าแล้งครับ นะครับ ปลูกเอา ผักกระโดนเนี่ยก็ตามธรรมชาติพี่น้อง นี่แต่แนวตามธรรมชาตินะ หมู่ไทยลาวปนกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลูกเขือง บ่ค่อยได้ซื้อดอก โอ้ เก็บพอ ยอมผักกระถินก็เก็บเอาข้างหัวข้างสวนข้างทาง ผักกระโดดมีแต่ใบงาม เข้ากันดีครับพี่น้อง อ้าว มื้อนี้ก็ผมพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube บ๋อมบ่าวภูไทนำพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ